ครับกราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ครับท่านผู้ชมก็รอแนวทางปู่กันหลายท่านเลยนะครับปู่งวดนี้
เด็กเอาเด็กเล่ากันเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับปู่
ปูนิมิตอยู่เด้
ครับปู่ฝันดีใช่ไหมครับ
แต่ว่า นิมิตปูปูยันไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
อ๋อครับปู่ทำไมทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะครับปู่
ความรู้สึกมันไปแบบนั้นนะ
อ๋อครับ
ความรู้สึกปูส่วนมากมันไม่เคยพลาดเด้
ครับปู่
ว่ามันจะไปเพื่อนบ้านมันก็ต้องไปเด้
ครับ
แต่ว่าเล็กไอ้ที่ผู้ให้ไป อันที่แรกมันก็คือเก่านั่นล่ะ
ครับปู่
คือเก่าแต่ว่านิมิตตัวนี้ผู้ว่ามันน่าจะไปเพื่อนบ้าน
อ๋อครับครับปู่
ถ้าบ่ถ้าจังไหนจะนี่ค่อยว่ากันไหมมืออื่นเนาะ
ครับปู่
เพราะว่าปู่เพิ่งไป ไอเอาเทียนมาขอเทวดาเป็นเมื่อคืนนี้
ครับ
เทียนปู่เบิด
อ๋อครับ
พอดีมี FC เขาฝากมาทำบุญซื้อเทียนน้ำปูอยู่
อ๋อครับปู่ครับอ๋อก็คือปู่นิมิตในลักษณะนี้นี่มันชอบไปต่างประเทศใช่ไหมครับปู่
ปู่ก็เลยไปเอา ในความรู้สึกปูวางสั่นแหละ
อ๋อครับปู่นิมิตแบบไหนครับปู่ในในนิมิตครับ
ปูนิมิตว่าปูเลี้ยวไปเห็นหนู เห็นหนู เห็นหนูน้อยหนูมันออกไม่ไม่ยังสิลักษณะมันออกไม่ไม่ยังสิล่ะ
ครับ
มันมาทั้งเงินตาได้ดอกปูเลี้ยวไปมันประมาณมีสี่ตัวไงตัวแดงๆอยู่เด้ตัวแดงๆอยู่
อ๋อ อ๋อครับปู่
ดิ้นแนวแนวแนวอยู่เนี่ยมันดิ้นมันดิ้นอยู่น้ำกันนะ
ครับ
เอ๊ะปูว่า ลักษณะนี้มันที่ว่ามันเรียกเส้นบ้านแต่พอแต่ว่าปูกตีแล้วล่ะปูกตีมันแล้ว
ปู่ตีเป็นตัวไหนครับปู่
ตียาก ปูว่าตีไม่ยากดอกปูว่าเอาเอาไปขึ้นบ้านปันซะเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับครับปู่ได้ครับ
เอาแค่ FC เขามักขึ้นบ้านรู้ซื้อคนละห้าบาทสิบบาทก็ไปเตรียมได้รุ่นเนาะ
ครับปู่
บัดเทียเป็นเรื่องบุญบัดเทียมัน โชคดีถึกเป็นบ้านก่อนก็ถึงสิดีเด้ล่ะ
โอ้ครับปู่ได้ครับ
อืมมือวันศุกร์มือวันศุกร์หวยออกเป็นบ่
ครับ
แล้วก็เพื่อนบ้านก็มีอีกเป็นบ่
ครับปู่
เออ นั่นแหละปู่จะให้ปะเทียมันปะเทียมันเป็นคืออย่างที่ปู่เคยให้เขาอันโยมปู่อยู่ทั้งหัวใหญ่ถือทั้งเหล็กไงถือทั้งเหล็กเพื่อนบ้านมือเดียวกันนั่นนะ
โอ้ครับปู่
อาเดี๋ยวปู่จะเอาเทวดาให้ทั้งสองทางนั่นแหละมือมือวันศุกร์
ครับ ครับ
อ่าสำหรับมื้อนี้ปู่จีให้ได้เนาะ
ครับปู่
ปูก็ตีหนึ่งหนึ่งหมดแล้วปูอะ
หนึ่งหนึ่ง
อืมหนึ่งหนึ่งแล้วปัจจุบันหนูมันกับมีสี่ขาเนาะกับกันไว้น้ำหนึ่งหนึ่งสี่
อ๋อครับปู่
ที่ว่าหนึ่งนี่ปูว่ามาแท้
ครับ
สี่หนึ่งสี่ปัจจุบันเลขสามตัวปูที่ให้สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง
แน่น
อ๋อครับ
ก็เลขสองตัวกับหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสี่ตัวนี้แหละ
ครับปู่
เป็นบ้านเป็นบ้าน
อ๋อก็คือปู่เห็นหนูนี่มันวิ่งสองตัวใช่ไหมครับปู่
บ่บ่มันมันบ่ได้วิ่งสองตัว มันอยู่คล้ายๆว่ามันกูเลี้ยวไปเห็นมันคล้ายๆว่ามันบ่แม่นอยู่ในห้างมันนี่แต่ว่ามันอยู่น้ำกันน่ะนะ
อ๋อครับปู่
คล้ายๆว่าหนูมันออกลูกแล้วออกลูกแล้วแฟนบ่เห็นแม่มันน่ะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวไปเห็นแต่ลูกมันดินแนวแนวแนวอยู่น้ำกันน่ะนะ
ครับ
กูเลี้ยวมันคือประมาณสี่ตัวแต่ว่ามันมันตามว่าท่านได้ตัวดอก
อืมครับก็
อืมค่ะ
แล้วมันอันกอดกันนัวน้ำมันนั่นแหละแนวหนูน้อยนั่นน่ะ
อ๋อครับครับปู่
กูก็คิดว่า หนูมันก็น้ำหนึ่งอยู่แล้วมันบ่ล่ะ
ครับปู่ใช่ครับ
ค่ะ
เออตัวแดงๆมันจะไปใส่กะจีหนึ่งหนึ่งตัวปัว
ครับ
สี่ตัวก็หนึ่งทีตัวปัว
ครับ
แม่นบ่
ครับปู่ใช่ครับสี่ตัวก็สี่หนึ่งก็หนูหนูก็หนึ่งครับปู่
ค่ะ
อืมกูว่าเผลอๆมันจิมีสามตัวคนละอยู่ในหัน
โอ้ครับ
ที่อยู่ในหันละที่อยู่ในหันละ
ครับครับปู่
แต่กูอันเด่นไปได้ก็เล่นแบบว่า จับใส่กันไปจับใส่กันมาก มันมาเนี่ยเดี๋ยวอาจจะถือตรงตรงๆสามตัวเลยก็ได้เด้
โอ้ครับปู่เลข
นั่นบ่
เลขเลขสามตัวตีปู่ตีเป็นสี่หนึ่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
แมนแมนแต่ FC เขาบัดเจ้าเขาอยากไปจับเป็นเป็นหนึ่งหนึ่งสี่สี่ก็ได้จริงๆนะ
ครับปู่
หรือว่าหนึ่งสี่หนึ่งสี่ก็ได้เห็นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขสองตัวก็เล่นหนึ่งสี่สี่หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเท่านี้แหละ
ครับปู่
สรุปแล้วว่าเลขมีเลขสองหาง
ครับ
มือมือนี่มันพุธเนาะ
ครับปู่ใช่ครับ
อืมมันพุธ
ครับ
โชคดีครับ
ครับ
โชคดีเป็นบ้านก้อนแหละปูว่า
ครับแล้วปู่คิดว่าเลขเลขที่ปู่นิมิตจะไปรัฐบาลได้ไหมครับปู่ตัวนี้นะครับ
ยังสงสัยอยู่กูยังสงสัยอยู่ แต่ว่าปูปูขอเทวดาอยู่เด้ เมื่อคืนผู้ใดเทียนมาแล้วปู่ก็ขอเพิ่นอยู่
ครับ
ว่าผู้สงสัยว่านิมิตปู่ตัวนี้มันจะไปเรียกเพื่อนบ้านบ่
ครับ
เทวดามายึดไปเป็นหนึ่งสี่เลยนี่หวัด
อ๋อ ครับปู่
ค่ะ
หนึ่งสี่กับหนึ่งหนึ่งว่าจะกอดกันอยู่เรียกกอดกันอยู่
ครับปู่
เอาปูว่าในความรู้สึกปูเนี่ย คิดว่าจะไปเพื่อนบ้าน
ครับ
ถ้าว่าไปเพื่อนบ้านก็ค่อยว่ากันไม่มือมือวันศุกร์
ครับปู่
มือวันศุกร์เด็กออกมือวันพฤหัสเนาะเอางานเนาะมืออื่นเนาะ
ครับปู่
เดี๋ยวปูอีขอเพิ่นอันเด็กเทวดาเพิ่นสิได้มาโปรดพญาติโยมมือมือวันที่สิบหกนี่วันที่เจ็ดนี่เนาะ
ครับ
เอามือนี้เอาตัวนี้แหละไปก่อนนะ
ครับปู่ 411 ใช่ไหมครับปู่
แม่น
ครับ ก็คือว่ารอดูถ้าเลขตัวนี้นิมิตฝันปู่เนี่ย ไม่ออกเพื่อนบ้านนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ไปออกรัฐบาลอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
เผลอๆกับไปทั้งเพื่อนบ้านไปทั้งอันเด็กใหญ่ห้องพร้อมมันแล้ว
โอ้ ครับ
แต่ก็มันเป็นจังซั่นเด้
ครับปู่
เห็นว่าเรียกหางไก่ที่ว่าปูนิมิตเห็นหางไก่เรียกกับไปทั้งเพื่อนบ้านมาทั้งประเทศไทยเห็นบ่
ครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมันก็มาย้ำอีกสองเที่ยเห็นว่าเรียกเพื่อนบ้านเห็นบ่
ครับปู่
บอกสองหกห้าแล้วก็มาสองหกห้าที่เขาเห็นบ่
ครับ
เพิ่นย้ำได้เป็นนั่นแหละแต่ว่าผู้ก็มั่นใจว่าเพื่อนบ้านนี่ต้องมาตัวนี้แล้วมันแดงเนี่ย
โอ้ ครับปู่
ผู้มั่นใจทันในความรู้สึก
ครับ ก็รอดูเย็นนี้เนาะปู่
เอาเย็นนี้แล้วได้รุ่นแท้ละ
ค่ะ
ครับ ก็คือ
แต่ว่ารัฐบาลไทยนี่ปู่ให้มาแค่ตัวเดียวนี่ไว้ก่อนแม่นบ่ค่ะ
เพราะว่า ตัวไหน
ห้าแปดหกนี่ค่ะ
เออแม่นตัวนั้นปูบ่เปลี่ยนแปลงดอกนั่นน่ะ
ครับ
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนตัวนั้นจังไดก็บ่เปลี่ยน
ครับ
ชุดนั้นจังไดก็อยู่คือเก่าแหละ
ครับ
แต่ว่าปูนี่ต้องการว่า อยากเห็นเลขเลขท้ายสองตัวข้างล่างตัวนี้
ครับ
ว่ามันจะเป็นตัวไหนเพิ่นเพิ่นมาจะให้ปูปูก็จะได้ บอกนิ้วเอาไปลงข้างต้องให้เต็มที่เลยมึง
ครับ
บุญน้ำมีเกิดที่ข้างบนข้างล่างมันบ่ล่ะ
ก็คือ ครับปู่ ก็คือรัฐบาลไทย 586 ก็คือยังเอาไว้เหมือนเดิมเป็นรัฐบาลไทยอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
แม่น
ครับ ก็คือ
บ่เปลี่ยนแปลง
ครับ รอ รอแต่ปู่ทำขันน้ำมนต์เลขล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แม่นแม่นคือตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะมันเป็นเด็กสามตัวนี่แหละปูก็ตีได้บ่พลาดดอก
ครับ
ค่ะ
ตัวที่ว่าห้าแปดหกนะ
ครับ
มันเป็นได้มันเป็นได้ของเพิ่นจังซั่นล่ะเพิ่นก็บ่นั่นดอกนิ้ว
ครับ
คือว่ากันเพิ่นให้แล้ว มันก็อยู่จั่งซั่นล่ะ
อ๋อ ครับปู่
บ่เปลี่ยนแปลงของเพิ่นดอกแต่คือว่าที่เอากับกันไว้เนี่ยคือห้าแปดเก้าเท่านี้แม่นบ่ล่ะ
ครับปู่
ค่ะ
นั่นน่ะ มันก็เหลือแต่ว่าเลขสองตัวล่างเนี่ย มันบ่ทันเห็น
ครับ
พอปู่มันนิมิตมันขึ้นขึ้นก่อนนั่นพอดีปู่มาเฮ็ดน้ำตาเทียนไปเทียนมาเมื่อวานนี่ปู่ขอมาขึ้นนี่ มันก็เป็นตัวเดียวกับนิมิตปู่บัด
อ๋อ ครับปู่
ปู่ก็ยันไปออกเส้นบ้าน
ครับ
เอาเพื่อนบ้านไว้ก่อนเนาะ
ครับปู่ได้ครับ
มันโชคดีมันก็ดีได้ล่ะสิเพื่อนบ้านไปยังดีได้ล่ะ
ครับ
แม่นบ่
ครับปู่
เด็กเพื่อนบ้านเรามือวันศุกร์ก็ไปซื้ออีกกูว่ายังจะดีได้ล่ะ
อ๋อ ครับปู่
ที่เองจะได้มีเงินเร็วๆตัว
ครับ ครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยวันนี้ก็เอาต่างประเทศไปก่อนนะครับ
แมนแมน
ก็เดี๋ยวถ้าถ้าปู่ทำขันน้ำมนต์เนี่ยเดี๋ยวจะลงให้ใช่ไหมครับสำหรับรัฐบาลไทย
แมนเดี๋ยวปู่จะส่งให้มึงดอก
ครับปู่
แต่ว่าเด็กเพื่อนบ้านปู่ก็ส่งให้มึงดอกปู่จะกลับไปมึงคนเดียวกันว่าเด็กงามอีหลี
อ๋อครับปู่
อืมระหว่างหนึ่งสี่กับหนึ่งหนึ่งนี่เด็กงามอีหลี
ครับ
ปู่มีความรู้สึกว่าที่ไปเพื่อนบ้านแรง
ครับปู่
วันพุธวันที่วันพุธเท่าไหร่นะ
สิบห้าค่ะ พุธที่สิบห้า
ห้าหกแต่ก็พอดีตัวนะพอดีตัว
ค่ะ
ครับ
เอาเอาลงให้เอฟซีบางแต่เดี๋ยวมันจิตบ่ทัน
ค่ะ
ครับปู่ครับ วันนี้ก็นะครับท้ายคลิปก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผม
นะ เจริญพร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่เลขเทวดา 586 589 นะคะ ฝากตามแนวทางของปู่วันที่ 16 ด้วยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีพิเศษ 411 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ